น้ำท่วมในหาดใหญ่ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์น้ำหลากรุนแรงอีกครั้งในรอบหลายปี สาเหตุจากฝนตกสะสมต่อเนื่องหลายวัน และปริมาณน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำไหลลงมามากกว่าที่คาดไว้ การลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญคือการให้เร่งฟื้นฟูพื้นที่เมืองและชุมชนเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เร็วที่สุด สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ กรลี่นิวส์ ข่าวสดนะคะ วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าสำคัญหลังสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะคะ และล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ลงพื้นที่นำสี่กระทรวงเนี่ยผนึกกำลังเข้าไปฟื้นฟูเมืองแบบเร่งด่วน ทั้งการทำ Big Cleaning การตั้งโรงครัวช่วยเหลือประชาชนรวมถึงการแจกแผงโซลาร์เซลล์แก้ปัญหาไฟฟ้าไม่เข้าถึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในนามผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอามินมะยูโซะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสัมพันธ์มะยูโซะ สสนราธิวาส พรรคกล้าธรรม และคณะผู้บริหารข้าราชการทั้งสี่กระทรวงได้แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา รวมถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ผนึกกำลังลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการ Big Cleaning หลังสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอพื้นที่หาดใหญ่คลี่คลายค่ะ การลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญคือการให้เร่งฟื้นฟูพื้นที่เมืองและชุมชนเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เร็วที่สุด โดยร้อยเอกธรรมนัสได้นำทีมจัดการยานพาหนะบนพื้นผิวจราจรเนื่องจากมีรถของประชาชนเนี่ยที่นำมาจอดเอาไว้ในช่วงน้ำท่วม และยังไม่สามารถขยับเคลื่อนออกได้ จากนั้นนะคะ กรมชลประทานได้ระดมเครื่องจักรเครื่องมือและรถบรรทุกเข้าดำเนินการฟื้นฟู พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายบริเวณวงเวียนหน้าหมู่บ้านฉัตรทอง เขต แปด พร้อมเร่งทำความสะอาด เก็บขยะเคลียร์โคลน และพื้นที่สาธารณะนะคะ เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสยังได้จัดตั้งโรงครัวที่โรงเรียนนานาชาตินะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน เนื่องจากแม่น้ำจะลดลงแล้ว แต่บ้านเรือนจำนวนมากเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนัก ทำอาหารไม่ได้ ร้านค้าหลายแห่งยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ จึงต้องมีอาหารร้อนแจกจ่ายต่อเนื่องในระยะฟื้นฟูนะคะ นอกจากนี้ยังพบปัญหาใหญ่ในเรื่องระบบโครงสร้างไฟฟ้าภายในบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมจนเสียหาย แม้การไฟฟ้าจะสามารถจ่ายไฟได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาม แต่ปลั๊กไฟ สายไฟและตู้ไฟภายในบ้านหลายหลังยังใช้งานไม่ได้ ทำให้ประชาชนจำนวนมากยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในส่วนนี้ ร้อยเอกธรรมนัสจึงได้นำแผงโซลาร์เซลล์มาแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อให้มีไฟฟ้าใช้เบื้องต้น โดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนที่ระบบไฟบ้านยังไม่พร้อมค่ะทั้งนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจได้มีประชาชนแสดงความขอบคุณพร้อมทั้งขอถ่ายรูปกับร้อยเอกธรรมนัสเป็นจำนวนมาก สะท้อนถึงความคาดหวังและกำลังใจที่ประชาชนมีต่อภาครัฐในการช่วยฟื้นฟูน้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ น้ำท่วมในหาดใหญ่ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์น้ำหลากรุนแรงอีกครั้งในรอบหลายปีเนาะสาเหตุจากฝนตกสะสมต่อเนื่องหลายวัน และปริมาณน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำไหลลงมามากกว่าที่คาดไว้นะคะ หน่วยงานท้องถิ่นเช่น อบจ.เทศบาลและปภ.ได้ร่วมกับมูลนิธิต่างๆ เข้าช่วยประชาชนในพื้นที่เสี่ยงกว่า สองพัน ครัวเรือนในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกนะคะ รัฐบาลเตรียมพิจารณาโครงการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานในเขตเมืองเช่นถนน ระบบระบายน้ำและสถานบริการสาธารณะนะคะ อาจมีการตั้งศูนย์ประเมินความเสียหาย เพื่อให้ประชาชนมายื่นเรื่องขอรับการช่วยเหลือหลังน้ำท่วมค่ะ และนี่คือภาพรวมความคืบหน้าล่าสุด หากมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม ทีมข่าวของเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามทันทีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ